ดูดีๆนะ ดูผิวคือจึ้งมาก พูดถึงสิ่งนี้มาพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือโทนเนอร์แพดของ So Hair So จะให้มาด้วยกันแบบ หกสิบ แผ่นแล้วแบบชุ่มน้ำมาก ความพิเศษก็คือเขายืดได้เยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ดูนะ ชืบเห็นปะ คือยืดไปเลย แล้วแผ่นเขาว่านุ่มมาก บนหน้าไปเลยนะคะ ก็เอามาแปะหน้าผากด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไอใช้แล้วพอแกะออกมา ผิวน่าจะฉ่ำมาก เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะทุกคนชอบเอามาแปะหน้าอย่างนี้ใช่ปะแล้วไอก็จะทิ้งแบบไปทำนู่นนี่นั่นนะคะ เขาไม่ได้จ้างไอนะคะ เขาส่งมาให้ไอแล้วให้ไอลองใช้ใช่ปะแต่ใช้แล้วคือไอชอบมากนอกจากจะใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วช่วยให้เครื่องสำอางติดได้ดีนะ เหมือนว่าเขาจะช่วยบำรุงด้วยนะ ถ้าไอจำไม่ผิดเหมือนแบบช่วยลดจุดด่างดำฟื้นฟูความแบบว่าคล้ำจากแดด ผิวคือเป็น glass skin เลย คือหน้าแบบดู bright ขึ้นมากอะดูดิ เห็นความฉ่ำนี้ไหม